คันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ ก้อยเสนออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ Almera e Sport Tech ปี สองพันสิบแปด ประหยัดน้ำมันสบายกระเป๋า ผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ได้ค่ะ ขอลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์มีเครดิต คันนี้มีไฟ daylight ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ พร้อมแม็กแต่งแม็กไปให้พร้อมนะคะ ภายในสวยค่ะนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่ พร้อมกับจอที่ใส่ของเยอะนะทำความสะอาดให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูรอบคันเลยนะคะ คันนี้ได้สปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ คันนี้เซ็นเซอร์ให้ สาม จุดแบบนี้ ก็มีสีขาว มีสีเทา แล้วก็มีสีดำสำหรับ Almera e Sport Tech ก็บอกเลยนะว่าคันนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ คนที่เริ่มทำงานนะคะ ไม่อยากได้ค่างวดสูงเกินไป คนที่ทำงานขับไปไม่ไกลมาก ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องพันสองร้อยนะคะอ่ะมาดูน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีถอดขยับตามสโลแกนของเรานะมอกทุกจุดต้องมีแบบนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ การันตี รถมารวยมอเตอร์เราทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากและตัดต่อตรวจพบเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะอยู่ไม่นานแน่นอน ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ อย่าลืมเข้ามาทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ บ๊ายบาย